สวัสดีครับ ผมก๊อฟวงศกรนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆครับเราจะมา test สินค้านะครับที่ชื่อว่า Increase Magic Hair นะครับ ผมมีวิธีการแล้วก็มีตัวอย่างนะครับ มาสาธิตให้ทุกคนดูว่า เราใช้เวลานะครับไม่ถึง 3 นาทีก่อนออกจากบ้านนะครับ เราก็สามารถที่จะมั่นใจออกไปไหนก็ได้แล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็อาบน้ำนะครับเซ็ตผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วผมมีปัญหาเรื่องผมนะครับ บางนะครับ มันบางตั้งแต่ด้านหลังนะครับ มันถึงมาด้านข้างตรงนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าวันนี้เราอยากจะออกไปข้างนอกโดยที่ แบบเขาเรียกว่า มั่นใจแล้วก็ไม่มีผมบางนะครับ เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ทุกคนครับหยิบ Increase Magic นะครับ แล้วก็เขย่าแค่นี้เองครับ แล้วก็เล็งครับ เล็งให้ตรงปุ๊บฉีด แค่นี้นะครับเราเองก็สามารถออกไปไหนก็ได้แล้วนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ กับการใช้ Increase Magic Hair นะครับ แค่นี้เองครับ เพื่อนๆก็สามารถมั่นใจออกไปไหนก็ได้แล้วครับ Increase Magic Hair ครับ เฉียบมากครับ